And we sound like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even
Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง bmslot นะคะ วันนี้น้องก็จะพาไปเล่นเกม Wild West Gold กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลย วันนี้น้องมีงบอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องจะกดซื้อไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เรากดซื้อไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง bmslot ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เข้า Scatter แล้วนะคะ สิบรอบ เอ้ย ไม่ใช่ สิบ รอบสิ แปด รอบนะคะ สิบ รอบที่ไหน แปด รอบตั้งหาก วายคูณสองมาแล้วนะคะ วายมาอีกไหม วายคูณห้านะคะ ดาว ดาวมาไหม ไม่มานะคะ เหลืออีกสี่รอบ อืม วาย ต้องตกลงมาช่องสองแล้วแหละ จังหวะนี้ไม่เข้านะคะ ดาว ดาว ดาวเข้านะคะ เพิ่มนะคะ เพิ่ม เพิ่มรอบ อีกสี่รอบนะคะ ไปลุ้นวายกันนะคะ ไปเลย ช่องสองมาไหม ไม่มานะคะ มานะคะ วาย ช่องสองคูณสาม ไปต่อค่ะ เหลืออีกสี่รอบ วายจะตกลงมาเพิ่มหรือเปล่า เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ นี่ได้ Cowgirl Mega Q นะคะ สี่ร้อยห้าสิบหก บาท อีกหนึ่งรอบสุดท้าย Mega Q หกร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ รอบนี้ซื้อไปเท่าไหร่ดี หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกันนะคะ ในอำเภอของเรา แปดรอบเหมือนเดิมค่ะ Y คูณสาม เฮ้ย มีดาวด้วยอะ Y คูณสองก็มาแล้ว แปวได้เพิ่มอีกสี่รอบนะคะ เราไปลุ้น Y ช่องกลางกันนะคะ ช่องที่สาม เฮ้ย ดาวมาอีกแล้ว Y ซ้อนกันด้วยมั้งเมื่อกี้ Y เลย มันเลย มันเลยไปอะ อะไรครับเนี่ย ดาว ดาวมาไหม Y ก็ไม่ได้ ดาวก็ไม่ได้นะคะ ไปต่อ ไปต่อ อีกแปดรอบ นี่ Y คูณสามนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ ไปต่อ เหลืออีกหกรอบ Y ช่องสามมาเถอะ ช่องสาม ช่องกลางเนี่ย ทำไมมันไม่เข้าสักทีเนี่ย เหลืออีกสามรอบ ไม่ตกลงมาจริงๆ เมกาคิวนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้าย นี่ Y คูณสอง ช่องกลางทำไมมันไม่ยอมตกลงมาเนี่ย ลุ้นดาว ดาวก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่าได้ Y คูณสองมาช่องที่สอง หนึ่งรอบสุดท้าย สามร้อยแปดสิบสองนะคะ รอบนี้เราก็ขาดทุนอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะซื้อไป สองพัน บาทนะคะ แปดรอบเช่นเคย ไปค่ะ วิวายไม่ตกลงมาเลย วายคูณสาม ดาว ไม่ได้ดาวนะคะ แต่ประหลัดลงมาสวยมากเลยเมื่อกี้ วายคูณสองช่องที่สาม รอช่องที่สี่ ดาวลุ้นดาว วายก็ไม่ตก ดาวก็คงจะไม่ได้ นั่นไง เหลืออีกสามรอบสุดท้าย วายคูณห้า ทำไมไม่ตกช่องที่สามครับเนี่ย ดาว ดาวเถอะ ดาว ได้ดาวเพิ่มนะคะ เพิ่มฟรีอีกสี่รอบนะคะ ไปลุ้นวายช่องที่สี่กันนะคะ ว่าจะตกลงมาหรือเปล่า ดาวมาอีกแล้ว ไม่เข้านะคะ ขอไว้ช่องที่สาม ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม วายช่องที่สามก็ยังไม่เข้าเหลืออีกสองรอบสุดท้าย เอ้ยวายไปไหนหมดเนี่ย รอบนี้ขาดทุนแน่นอนเลย มาเถอะดาว ดาวไม่เข้าอ่ะ มาไหม ไม่มานะคะ เรียบร้อยขาดทุนนะคะ เราไม่ยอมแพ้หรอก รอบนี้เราไปเลยสามพัน แปดรอบเช่นเคย ไปต่อ รอบนี้ซื้อมา สามพัน บาท จะได้อะไรหรือเปล่า อ้าว ลุ้นดาว เข้าหรือเปล่า คงจะไม่รอด ไม่เข้านะคะ เหลืออีกห้ารอบ วาย คูณสอง วาย คูณสอง เหลืออีกสามรอบ ลุ้นดาว มาไหม ไม่มานะคะ อีกหนึ่งรอบสุดท้าย นี่ไงได้เพิ่มรอบจริงๆด้วย โอ้ แต่ว่าวายไม่ตกลงมาเลย ได้สามดาวไหม ได้สองดาวนะคะ ฟรีอีกสี่รอบนะคะ ไปลุ้นวายกันเถอะ ไอ้ ไม่เข้าเลย ก็ไม่เข้าเช่นเคย อืม วายซ้อนกัน รอบสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยนะคะ วายเวทโกเรา ไปค่ะรอบนี้ เท่าไหร่ ดี พันแปดละกันนะคะ หมดตูด แปดรอบเช่นเคย ไปเลย รอบคงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้ง โอ้โอ ลุ้นดาว เข้าไหม วายคูณสอง ดาวก็คงไม่เข้าแล้วมั้ง ไม่เข้าจริงๆด้วย เหลืออีกสองรอบสุดท้าย ดาวมาให้ลุ้นอีกแล้ว ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า มาสักทีเถอะ นั่นไงได้คูณสามด้วย ได้ดาวด้วยนะคะ ฟรีอีกสี่รอบนะคะ เหลืออีกห้ารอบ เมกาคิวห้าร้อยสี่สิบบาท นี่วายตกลงมาแล้ว อีกสามรอบ วายคูณสองมาอีกแล้วนะคะ แปดร้อยสิบสามบาท อีกหนึ่งรอบสุดท้าย วายคูณห้า ได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสิบสองนะคะ วาย ดาว ดาวมาเพิ่มเถอะ ขอร้อง ดาว ไม่มานะคะ รอบนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยสองบาท เฮ้ย ได้มาต้อง สี่พันสองร้อย นะคะ ดูดิ กดไปก่อนรอบหนึ่งนะคะ นี่ซื้อพันแปดเหมือนเดิม Scatter แปดรอบเหมือนเดิมค่ะ อีกห้ารอบ คูณห้ามาแล้ว ดาวมาหรือเปล่า ดาวไม่เข้านะคะ คูณสาม ได้เพิ่มอีกสี่รอบนะคะ ไปลุ้นวายช่องที่สองช่องที่สาม จะมาอีกไหม เมกานะคะ นี่ไงนี่ได้ในอำเภอด้วย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท หนึ่งรอบสุดท้าย ดาวมาไหม ดาวมาเพิ่มไหม ไม่มานะคะ อันสุดท้าย สามร้อยสิบเก้า ได้มา สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ได้ทุนคืนมา ห้าพัน นะคะ ไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เช่นเคย แปดรอบเหมือนเดิมค่ะ Y คูณสอง คูณสาม หนึ่งพันแปดสิบหก เหลืออีกกี่รอบเนี่ย นี่ได้เพิ่มด้วยนะคะ ได้เพิ่มอีกสี่รอบ ฟรีอีกสี่รอบนะคะ แปดร้อยสี่สิบ เมกาคิวห้าร้อยหกสิบสาม เมกาคิวเจ็ดร้อยสามสิบ อีกหนึ่งรอบสุดท้าย หมดรอบนะคะ ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้นะคะ ได้กำไรมา สามพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ